สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมจ้าพี่น้องจ้าแอปเปิลแก่มากสาวพิกุลกับสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บแอปเปิลค่ะมื้อนี้มาเก็บแอปเปิลไปกวนพี่น้องเพราะว่า เห็นเพิ่นล่นทิ้งแล้วเสียดายเฮาไปกวนแห้งๆแล้วก็เก็บไว้กินเวลาเพิ่นหมดอันฤดูเพิ่นแล้วเนาะจ้าโอ้ยน้องหมากับพ่อน้องหมาเนาะจ้าไปพี่น้องไปเก็บกันเลยจ้าเพราะอันนี้มันมีแต่ปลาแอปเปิลเด้อค่ะมึงหลายคักสาวพิกุลก็สิเก็บไปกวนแล้วก็เอาไปตากแดดเนาะค่ะมื้อนี้แดดดีตากแดดเดียวก็ได้เก็บแล้วไปเก็บกันเลยค่ะพี่น้องค่ะไปจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้าแอปเปิลพันธุ์นี้เป็นแอปเปิลที่อร่อยมากเนาะค่ะมึง สีผิวเพิ่นคือโอเคมากเลยจ้าพี่น้อง อันนี้คือแก่สุดๆแล้วเนาะค่ะ หวานอร่อยหวานกรอบอร่อยเนาะค่ะพี่น้องมึงพุ่นนะ ที่เลือกเอาแต่หน่วยแก่ๆพี่น้อง สองลูกค่ะ ดูพี่น้อง อันนี้คือแก่เต็มที่เมืองสีผิวเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้ก็สิไปไว้กินดิบน้ำแล้วก็สิเอาไปกวนน้ำเนาะค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าก็หน่วยใหญ่ก็เป็นแอปเปิลเปรี้ยวแล้วสาวพิกุลจะไปเก็บเพิ่มเนาะค่ะเอาแอปเปิลเปรี้ยวไปกวนผสมกันจะเป็นอะไรที่อร่อยมากค่ะพี่น้องคะเมืองพี่น้องจ้าสองลูกนี่ ลูกสีสวยมากเลยอะ เฮ้ย อึ๊บนี่แก่เต็มที่แล้วค่ะนี่แก่เต็มที่แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องโอ้ยหวานกรอบอร่อยมากๆเลยเด้จ้ะ แต่สาวพิกุลสีซิมให้เมืองพี่น้อง หวานกรอบอร่อย เหมือนแอปเปิลสายน้ำผึ้งพี่น้อง อร่อยอ่ะ สุดยอด พุ่นอ่ะ มองพี่น้อง ลูกงามๆเลยจ้ะ นี่ อุ๊บอุ๊บอุ๊บนี่ มีแต่ลูกงามๆจ้ะพี่น้องจ้ามึง มาเก็บบักแอปเปิลเปรี้ยวกันพี่น้อง โอ้ย อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เขย่าเอาโลดพี่น้อง สูงโพด สาวพิกุลเขย่าเอาเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสุกคักแล้วเนาะค่ะนี่ เขย่าปุ๊บปั๊บปุ๊บไปเพิ่นตกมา เฮาสิได้เก็บไปกวนค่ะ หน่วยใดที่เพิ่นตกมาก่อนสาวพิกุลก็เอาจ้ะเอาไป เลือกเอาไปปาดเอาแต่หน่วยดีๆนะจ๊ะเพิ่นนะ แอปเปิลมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง เน่ากับพ่อเน่าอันดีกับพ่ออันดี เสียดายเนาะจ้ะอันนี้เพิ่นหล่นมาก่อนลมพัดเพิ่น ทั้งนี้ก็มี ตกปุบปะปุบปะว่างั้น หน่วยนี่ ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อล่าเลยค่ะ เสียไปกวนได้หลาย ซำแดดดีๆนะจ๊ะเอาไปปั่นปืด กวนใส่น้ำตาลข้าวเดียวเอาไปตากได้เลยพี่น้องจ้า อันนี้คือแอปเปิลเปรี้ยวได้จ้ะพี่น้องจ้าบ่แม่นแอปเปิลหวาน แต่ว่าเอาไปกวนใส่น้ำตาลกับแซ่บคือกัน สิกวนไปฝากคุณแม่อยู่เมืองไทยเนาะจ้ะ อันนี้ก็ปลาบักตำแย่ด้วยพี่น้อง ขออนุญาตใช้เท้านะคะ เขี่ยออกบ่หันเพิ่นสิโดนมือเนาะจ้ะนี่จ้ะพี่น้องพี่น้องจ้ะพี่น้องจ้าเมืองสาวพิกุลได้ถุงหนึ่งจะเอาไปกวนเหมือนนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวอัน แรงๆจังสิมาเก็บอีกถุงหนึ่งเนาะจ้ะ ตอนนี้ร้อนมากเลยเดี๋ยวขออนุญาตไปกวนแอปเปิลตากแดดก่อนเด้อจ้ะ จ้าจังไหนกะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะขอบคุณมากมายเนาะค่ะที่เขามารับชมคลิปของสาวพิกุลเด้อจ้ะจังไหนก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ